ใกล้จะถึงจุดหมายค่ะ ว้าว อุ้ยน้ำก็ยังไหลแท้ น้ำยูคายังเต็มเลย เดี๋ยวจะถ่ายน้ำยูคาจะเพิ่งไปโอ้ จะไปถ่ายยูคากัน
ย่าอยากลงไหมอ่ะลงไปแช่เลยอ่ะ
<laughs> น้ำมันดำขนาดนั้นใครจะไปลงอ่ะ
แล้วย่าอยากถ่ายทำไมอ่ะ
อ้าวก็อยากถ่ายเอารูปมา
โอ้น้ำสกปรกขนาด